ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นกับเทคโนโลยีหูฟังปล่อยคลื่นความร้อน ใครที่ชอบใส่หูฟังนอนบ้าง ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเขามีหูฟังสำหรับใส่ตอนนอนโดยเฉพาะ แต่จะแตกต่างตรงที่หูฟังนี้นั้นไม่ได้มีเสียงเพลงออกมา แต่จะมีคลื่นความร้อนออกมาแทน Thanko ผู้ผลิตอุปกรณ์เบ็ดเตล็ดของญี่ปุ่นได้อธิบายเป้าหมายว่าจะสร้างอุปกรณ์ที่เป็นประโยชน์และน่าสนใจสำหรับปัญหาในชีวิตประจำวัน Thanko เรียกเจ้านี่ว่ามิมิโปกะ เพราะมันเป็นคำผสมระหว่างมิมิที่แปลว่าหู และโปกะโปกะ ซึ่งหมายถึงความอบอุ่นและความสบายในภาษาญี่ปุ่น ทางแตงโกะได้บอกว่า ความอบอุ่นอันอ่อนโยนของมันนั้น จะทำให้คุณผ่อนคลายทำให้คุณนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้หูฟังนี้ยังมีขนาดกระทัดรัดและพอดี เพื่อให้คุณสวมใส่ในขณะที่นอนตะแคงได้โดยไม่รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใด